มรมถันยรักษ์เกิดจากปณิธานของสมเด็จย่าที่จะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนชาวไทยและประชาชนในจังหวัดภูเก็ตมีความรู้ความเข้าใจในการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยตนเองเพื่อการรักษาที่ถูกต้องและการค้นพบที่เร็วขึ้นครับ สวัสดีครับผมนายกัมปนาท เจือบุญเมธาครับ โดยชมรมถันยรักษ์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตได้เข้าร่วมกับโครงการสืบสานต่อยอดภารกิจพิชิตเต้านมของมูลนิธิถันยรักษ์และบริษัททูคอมเพอเรชั่นครับ โดยวัตถุประสงค์ของปีนี้ มีว่าสืบสานต่อยอดภารกิจพิชิตมะเร็งเต้านมสำหรับกิจกรรมในมหาลัยทางชมรมของพวกผมได้นำความรู้ไปเผยแพร่ให้กับนักศึกษาชั้นปีที่ 1ที่เพิ่งเข้าใหม่ให้ได้รับความรู้ในการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยตนเองและให้ความรู้ให้แก่บุคลากรในบ้านในมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ทุกคณะในการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยตนเองได้ไปให้ความรู้กับอสม.และมีอสม.เป็นแกนกลางในการนำความรู้ไปเผยแพร่กับประชาชนในการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม และการบันทึกโปรแกรม ESG Application ครับ
น้องๆก็ได้เข้าไปให้ความรู้เรื่องการตรวจมะเร็งเต้านมในเบื้องต้นนะคะทางดิฉันเนี่ยเป็นอสม.ของเทศบาลนครภูเก็ต ก็ยินดีค่ะที่น้องได้ไปให้ความรู้แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเบื้องต้นของการตรวจมะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็เราสามารถจะทำอย่างไรกับตัวเรานะคะเช่นการตรวจระหว่างตอนที่เรานอนหรือว่าตอนที่เราอยู่ในห้องน้ำนะคะเมื่อเราเป็นอสมเนี่ยจะลงชุมชนเดือนนึงประมาณ2ครั้งทุกครั้งที่เราลงชุมชนก็จะสอน คนในชุมชนในเรื่องการตรวจมะเร็งเต้านมทุกครั้งซึ่งการสอนเนี่ยก็จะเป็นการสอนที่ประชิดตัวคือ ทำให้เขาดูเลยซึ่งทางในชุมชนเนี่ยทุกๆครัวเรือนเนี่ยก็จะได้รับการสอนเรื่องการตรวจมะเร็งเต้านมเบื้องต้นค่ะค่ะทั้งนี้ดิฉันก็ขอขอบพระคุณชมรมถันยรักษ์นะคะที่ไปให้ความรู้เรื่องการตรวจมะเร็งเต้านมให้กับอสมนะคะทำให้ดิฉันได้ไปตรวจและช่วยเหลือคนในชุมชนได้มากมายเลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ได้ความรู้ค่ะการตรวจมะเร็งเต้านมขั้นแรกขั้นพื้นฐานค่ะว่าเราต้องตรวจยังไง เราต้องดูแลตัวเองยังไงในเมื่อถ้าว่าเราเป็นแล้วเราต้องทำตัวยังไงค่ะ มะเร็งเต้านมไม่น่ากลัวเหมือนที่คิดนะคะนี่เพราะว่าได้มาอบรมได้มีความรู้แล้วขอบคุณชมรมถันยรักษ์นะคะที่มาให้ความรู้จะได้เอาไปดูแลตัวเองค่ะตรวจแบบพื้นฐานตรวจตัวเองก่อนถ้าว่าเราสงสัยเลยเราก็ไปหาหมอค่ะแต่ขั้นพื้นฐานเราตรวจด้วยตัวเองค่ะขอบคุณมากๆค่ะ